ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนมาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนุชาก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลผิวของเราอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ใกล้สงกรานต์เข้ามาทุกที แล้วทีนี้หลายๆ คนอยากให้นุชาทำคลิปว่าพี่นุชาครับ พี่นุชาคะทำ how to ทำยังไงเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยไม่ให้ดำนุชาก็แบบได้ เพราะว่านุชาเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่นน้ำหรือว่าชอบเล่นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมาก แล้วก็ทีเนี้ยเราจะต้องเผชิญกับแสงแดด เผชิญกับมลภาวะอะไรต่างๆ ทั้งน้ำเนาะทั้งอะไรอะสภาพอากาศเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆ ที่เราอ่ะจะต้องได้รับมาในช่วงเทศกาลนั้นนะครับ ส่งผลทำให้หลายๆคนเวลาที่เราอ่ะจบเทศกาลนั้นไปทำให้ผิวของเราเนี่ยดูโทรมหรือว่าสิวขึ้นนะครับ หรือว่ามีผิวที่มันคล้ำลงดำลงนะและทีเนี้ยเราจะทำยังไงได้บ้างที่จะไม่ทำให้สิวของเราเห่อหรือว่าไม่ทำให้ผิวของเราดำคล้ำลงอ่ะนุชาก็จะมาพูดถึงนะครับ how to นะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ แบ่งออกเป็น 6 ข้อที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็สามารถป้องกันทำให้ผิวของเราไม่โทรมนั่นเองนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องเตรียมเสื้อคลุมของเราในช่วงที่เราอ่ะจะไปเล่นน้ำหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัด เราจะต้องมีเสื้อคลุม ซึ่งนุชาเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบใส่เสื้อคลุมเก๋ๆอ่ะอาจจะเป็นลวดลายของตารางอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นแนวยังไงแนวไม่ใช่แนวตัดอ้อยนะเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นแนวที่ฝรั่งเขาใส่กันอ่ะอย่างเช่นเสื้อคลุมที่นุชาใส่ตอนนี้ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่นุชาชอบใส่ไปเที่ยวด้วยนุชาก็จะมีลักษณะของสีเขียวแบบนี้นะครับก็เลือกสีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสีสันที่สดใสก็ได้นะครับก็ไม่ต้องเอาแบบลายที่ไปตัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับก็จะช่วยในการป้องกันรังสี UVA UVB แล้วก็แสงแดดที่จะทำร้ายผิวของเราด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่นุชาแนะนำเป็นตัวหลักๆเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะครีมกันแดดก็ไม่สามารถเอาอยู่ได้นะครับควรที่จะใส่คลุมแบบนี้ในช่วงที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ไปเล่นน้ำอะไรต่างๆด้วยนะครับโอเค มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ แล้วก็ต้องใช้จริงๆเลยก็คือ หมวก <laughs> หลายๆคนน่าจะแบบมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็บางคนไม่ค่อยชอบใส่หมวกเพราะว่าบางคนเนี่ยใส่แล้วหูมันโดดเด่นหูกลางอะไรเงี้ยนุชาก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นคนเนี่ยไม่ค่อยชอบใส่หมวกเท่าไหร่แต่ในช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์หรือว่าที่เราจะต้องไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันจะขาดไม่ได้เลยนุชาจะต้องใส่หมวกแบบเนี้ยอ่ะในระหว่างที่นุชาเนี่ยไปเที่ยวไหนๆก็แบบใส่อยู่แล้วเนาะขอใส่อัดคลิปจนจบเลยแล้วกันอ่ะนะครับนี่ใส่ข้างหลังแบบนี้เพราะว่าหมวกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการกันแสงแดดแล้วก็กันรังสี UV ไม่ทำให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำลงนี่ก็สามารถใช้ได้เก๋ๆลายทหารอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าที่เขาสานโดยการใช้ไม้ไผ่เงี้ยก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะครับนี่หรือว่าจะใส่แบบนี้ก็เก๋ๆไปอีกอย่างนึงนะเห็นไหมก็เป็นไอเทมที่นุชาคิดว่าทุกคนควรที่จะมีไว้นะครับแล้วก็ควรที่จะใช้จริงๆเลยแหละในช่วงที่เราไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ข้อที่3นะครับ item ที่ทุกคนจะต้องได้ยินแล้วก็เคยใช้แล้วก็จะต้องเตรียมไว้ในช่วงที่เทศกาลสงกรานต์ต้องมีก็คือดินสอพองทำไมถึงจะต้องใช้ดินสอพองคือนุชาแนะนำเลยนะเราไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นเนี่ยมาทาที่หน้าของเราก่อนแต่เราเนี่ยทาไปเลยจ้าเพราะว่าดินสอพองเนี่ยมีสารที่จะช่วยป้องกันแสงแดดของเราได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ดูคล้ำไม่ดูเสียหรือว่ามันเป็นสารที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะก็คือที่นุชาชอบเพราะว่าเวลาที่นุชาทาแล้วเนี่ยมันทำให้สิวอุดตันสิวผดสิวผื่นอะไรเงี้ยไม่ขึ้นแล้วก็สามารถช่วยปกป้องความร้อนรังสี UVA UVB จากแสงแดดได้เป็นอย่างดีมากเลยนะครับแต่ถ้าใครที่แพ้ดินสอพองก็ควรที่จะใช้ครีมกันแดดทาทดแทนได้เพราะว่าหลายๆคนใช้แล้วเกิดการอุดตันเนาะก็บางคนก็ใช้แล้วเกิดการแพ้อะไรต่างๆก็หลีกเลี่ยงกันนะแล้วก็ใช้ที่เราใช้ได้ก็ได้นะครับข้อที่4นะครับก็คือสอดคล้องกับดินสอพองก็คือเราจะต้องใช้ครีมกันแดดนะครับสำหรับใครที่แพ้ดินสอพองเนาะก็ใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 นะครับนุชาแนะนำให้ทาซ้ำทุก2ชั่วโมงและสำหรับใครที่ชอบเล่นน้ำอยู่ด้วยนะครับนุชาแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดที่มันเป็นรุ่นของการกันน้ำเพราะว่าถ้าเราใช้ครีมกันแดดที่เป็นรุ่นปกติเวลาที่เราโดนน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพกันแดดที่เราทาไปเนี่ยมันหายไปส่งผลทำให้ผิวของเราเนี่ยจากที่มันจะโดนปกป้องเนาะก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดำคล้ำเสียต่างๆได้นะครับดังนั้นก็ควรที่จะเลือกใช้ครีมกันแดดที่มันเหมาะกับกิจกรรมของเรานะครับกับสภาพอากาศต่างๆที่เราจะต้องไปเจอด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้ผิวของเราไม่ดำแล้วก็ไม่คล้ำเสียลงนั่นเอง ข้อที่5นะครับเป็นข้อที่นุชาคิดว่านุชาเนี่ยทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมาแชร์ต่อนะครับก็คือการทานวิตามินซีเสริมเพราะว่าในช่วงที่เราไปเที่ยวนะครับเราจะต้องได้รับสารอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนี่ยมาเยอะพอสมควรเลยอย่างเช่นฝุ่นละอองนะครับหรือว่าแสงแดดที่มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมโทรมลงหรือว่าบุหรี่แอลกอฮอล์นะครับดังนั้นนุชาแนะนำให้ทานวิตามินซีที่500มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันเพื่อที่จะช่วยทำให้ต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยโทรมลงได้นะครับก็ควรที่จะทำนะข้อที่6นะครับข้อสุดท้ายนะครับนุชาแนะนำให้ลดละเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่นะแต่นุชาเข้าใจเนาะเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เวลาที่เราไปปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องทานบ้างกลึกบ้างนะหรือว่าจะต้องสดบ้างมันหลีกเลี่ยงยากอันเนี้ยนุชาคิดว่าถ้ามันเลี่ยงได้อะนุชาแนะนำให้เลี่ยงแต่สำหรับน้องๆเด็กๆนุชาคิดว่าถ้าดูคลิปนี้ไม่น่าจะทานอยู่แล้วเนาะเพราะว่านุชาเองเนี่ยก็ไม่ค่อยทานเหมือนกันนะครับก็ทานน้อยมากอ่ะคือแทบจะไม่ทานเลยเพราะว่านุชาคิดว่าถ้าทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้เป็นผลกระทบต่อร่างกายของเราอย่างเช่นสิวขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ยมีภาวะแพ้แอลกอฮอล์แล้วเกิดอาการผื่นขึ้นนะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นนะคะนุชาไม่สนับสนุนให้ทุกคนทานก็คือถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วก็ยังสามารถรักษาศีลนะครับแล้วก็ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะนะครับในช่วงที่เทศกาลสงกรานต์เพื่อลดอุบัติเหตุด้วยเนาะก็เป็น6ข้อเทคนิคที่นุชาคิดว่าถ้าทุกคนเอาไปทำแล้วจะช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นผิวพรรณของเราดีขึ้นและไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการคล้ำเสียแล้วก็ดำลงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้นุชาทำคลิปแบบไหนนะครับสามารถ request กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะมาเลือกหัวข้อที่น่าสนใจมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย